สวัสดีทุกคนครับวันนี้เนี่ยครับมาอยู่ที่หน้างานนะครับพื้นที่อยู่ที่บ้านสำโรงตำบลขวาวใหญ่ นะครับอำเภอศรีขอรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผมนี่ครับตามที่เห็นตอนนี้พี่เสมกำลังขุดหน้างาน วันนี้คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นนะครับผม นะครับอยู่ที่ บ้านสำโรงครับตำบล ขวาวใหญ่ครับนี่ท่านบอกมาเมื่อกี้ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เจอแล้วทักทายแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับทักทายกันนะครับอยู่หน้างานวันนี้น่าจะเสร็จสิ้นงานครับผมก็เลยมีโอกาสก็เลยแวะมาครับเพื่อที่จะมาดูหน้างานว่าเป็นอย่างไรพื้นที่ในการขุดโคกหนองนาพื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบจะ11ไร่นะครับเท่าที่สอบถามเจ้าของท่านเป็น หัวหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน นะครับที่หนึ่งนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าที่ตรงไหนต้องขออภัยด้วยครับ นี่ครับ พาทุกคนได้มาดูนะครับพี่บุ้งนะครับพี่บุ้งท่านเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ ท่านได้เปลี่ยนพื้นที่นานะครับในการที่จะมาทำเกษตรผสมผสานนะครับเน้นในเรื่องของการทำเพื่อที่จะแบบ ทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็จะมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะปลูกป่าเพื่อที่จะเป็นนะครับเป็นธรรมชาติเป็นโอโซนให้กับหลายๆคนนะครับท่านบอกว่าท่านทำเพื่อตัวเองก่อนนะครับถัดจากนั้นก็จะเผื่อแผ่ไปยังทุกๆคน นี่ครับอยู่หน้างาน ก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วแหละนะครับเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ลงมาทักทาย เดิมครับสวัสดีครับ
ตาน้ำไหลจนวัดเลยนะ
เป็นยังไงครับงานนี้โอเคไหมฮะ
ครับผม
วันนี้น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
เสร็จครับ
น่าจะเสร็จเนาะ ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน นอนกับรถ นอนกอดรถ
ได้ออกช่อง11แล้ว
ได้ออกช่อง11
สัมภาษณ์
<laughs> วันนี้รู้สึกภูมิใจมากเลย
อิน ครับอินโฟนมาแล้ว
ก็โทรศัพท์มาสัมภาษณ์เลยใช่ไหมครับ
โทรศัพท์มาสัมภาษณ์แล้วก็คนที่ดูช่อง11คุณถนอมก็โทรมา
อ๋อ
2-3 คนแล้ว
นั่นไงนั่นไงดังแล้วดังแล้วเฮียเสียมเรานะครับนี่ครับวันนี้มาดูหน้างานนะครับก็อีกเยอะไหมครับนี่
ไม่เยอะครับ ยังที่วางท่อ
อีกประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ทำถนน ก็ประมาณ3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงเนาะเนี่ยจะเสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูบริเวณหน้างานก่อนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวลงไปกินข้าวนะครับ
ครับ
<laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับ
ชมได้ครับ
นี่ครับเป็นประมาณนี้อันนี้ความลึกเท่าไหร่ครับพี่เสมนี่
ความลึกอยู่ที่2.50 เมตรครับ
ความลึกอยู่ที่2.50 เมตรความกว้างครับ
ความกว้างก็อยู่ที่3 เมตร
กว้าง3 เมตรลึก2.50 เมตรครับโอ้ตาน้ำดีมากครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ ทุกๆครั้งที่เป็นการขุดท่านก็จะแยกหน้าดินออกมาด้านซ้ายด้านขวาเพื่อที่จะรอในการปลูกของนะครับตรงกลางก็เป็นดินชั้นที่2นี่ครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับหน้างานนะครับตามที่เห็นเลยนะครับเจ้าของท่านได้ขุดรอบเลยนะครับขุดรอบที่ เป็นพื้นที่ของท่านเลยนะครับนี่ครับ ดูครับดูครับขุดออกไปปุ๊บ2 เมตรกว่าๆน้ำไหลออกมาครับนู่นครับโอ้โห น้ำดีมากเลยครับนี่ โอ้อิจฉาจังเลยครับเป็นแบบนี้ นู่นครับ เห็นน้ำไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นเหมือนผมเห็นไหมครับนั่นแหละครับ น้ำไหลครับ น้ำซึมออกมาครับนั่นแหละครับ นี่ครับน้ำซึมนะครับนั่นตรงนั้นนะ ไหลออกมาตลอดเลยครับโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากนะครับการทำเกษตรนะครับเรื่องน้ำถือว่าเป็นหัวใจสำคัญครับตรงนี้ขุดแล้วเจอน้ำแล้วก็น้ำไหลออกมาแบบนี้ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็ดินสวยด้วยนะครับดูจากลักษณะของดินนะครับ เห็นไหมครับดินมันจะเป็นชั้นนะฮะตรงนี้คือหน้าดิน พี่เสมก็จะเอาไปไว้ด้านข้างเพื่อที่จะรองรับในการปลูกของครับ พื้นที่10ไร่เกือบจะ11นะครับของพี่บุ้งแล้วก็ท่านผอ.โต้งนะครับ ท่านก็ได้มาปรับเปลี่ยนพื้นที่นานะครับในการที่จะ ทำเกษตรผสมผสานนะครับทำในรูปแบบของคำว่าโคกหนองนานะครับท่านก็บอกว่าอยากจะทำในเรื่องของการที่จะมันจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยแล้วก็ เป็นที่ปลูกนะครับปลูกผักปลูกพืชผักสวนครัวที่มันเป็นอาหารที่ปลอดภัยนะครับ นี่ครับพาทุกคนได้มาเดินดูรอบๆเป็นแบบนี้เลยนะครับ งานตรงนี้อยู่ที่ตอนแรกนะ65,000 บาทนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีการ ว่าจ้างเพิ่มนะครับราคาก็เลยขยับมาเป็นอยู่ที่เบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่ 100,000 บาทครับในการขุดแบบนี้ครับ รอบพื้นที่อยู่ที่ประมาณเกือบจะ11ไร่นะครับ กับงบประมาณ 100,000 บาท 100,000 บาทกับการขุดแบบนี้ครับรอบๆเขาน่าจะโอเคอยู่นะครับเจ้าของท่านรู้สึกประทับใจกับผลงานที่ ได้เห็นอยู่นะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้เลยความลึกอยู่ที่ประมาณ2.50 เมตรนะครับ ขุดลงไปปรากฏว่า เนี่ยครับตามที่เห็นเลย มีน้ำไหลออกมาน้ำดีมากนะครับ อันนี้คือบริเวณที่ เป็นโค้งเว้านะครับเห็นไหมครับ ตามที่เห็นเลยสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ มีโค้งมีเว้านะครับแล้วก็บริเวณรอบๆข้างก็จะเป็นถนนในการที่ท่านจะปั่นจักรยานรอบนะครับเห็นท่านว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้น้ำ ขุดแล้วมีน้ำเป็นอะไรที่แบบเจ้าของหลายๆคนนี้แบบต้องการเลยนะครับตรงนี้มีครับผมสุดยอดมากเลย นะครับเป็นแบบนี้ เดินรอบเลยนะครับตรงนี้พาทุกคนได้มาเดินดูนะครับ ระหว่างมุมนะครับก็จะเป็นหลุมลึกๆเหมือนที่เราได้เห็นเมื่อกี้นะครับ บริเวณมุมก็จะเป็นแบบนั้นครับ นี่ครับเพื่อที่จะเป็นโค้งเว้าอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะแบบเป็นศิลปะในการขุดอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้ พื้นที่ในการขุดก็จะเป็นแหล่งที่เรียกว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจได้แบบสบายๆนะครับขุดลึกลงไป2.50 เมตรความกว้างของคันคูคือ3 เมตรนะครับ เป็นการ slope แล้วก็จะเป็นงานที่เก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะโอเคตามที่เห็นครับสามารถที่จะรองรับในเรื่องของการปลูกไม้ยืนต้นปลูกผักที่มันเป็นผักสวนครัวหรือไม่ก็ผักผลไม้นะครับได้ด้วย นะครับนี่ครับบริเวณนี้บริเวณมุมท่านก็จะเจาะลึกลงไปครับเพื่อที่จะเป็นตัวที่เก็บกักน้ำแล้วก็เป็นตัวที่ดูดซับความชื้นไว้นะครับนี่ครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า สะดือน้ำนะครับหรือว่าธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิด ลึกน่าจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรถึง4 เมตรโดยประมาณนะครับตามที่เห็น แล้วก็มีน้ำซึมตลอดครับนะครับ ในขณะที่เราดูกันอยู่เนี่ยนะแต่ถ่ายทำอยู่ตรงนี้ก็จะมีน้ำ ออกมาตลอดเลยโอ้โหนี่ครับ ผมพาทุกคนเดินดูรอบเลยนะครับ ในพื้นที่ที่เรียกว่าเกือบจะ11ไร่ตรงนี้เห็นไหมครับโอ้โห แล้วก็จะมี การปรับแต่งครับ แต่เดิมก็จะเป็นสระอยู่แล้ว ก็จะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ราคาก็เลยขยับเพิ่มขึ้นมา เป็น 100,000 บาทนะครับ งาน ถือว่างานใหญ่นะครับ เยอะเลยนะครับ หมายถึงว่างานขุดนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ โอเคเลยนะครับ และตรงกลางท่านก็จะเหลือในรูปแบบของการทำนาเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ตรงกลางก็จะปล่อยเหลือไว้เพื่อที่จะ ทำนานะครับแล้วขุดรอบๆรอบที่นา นะครับ แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของที่แล้วก็รูปแบบการจัดการจะจัดการในรูปแบบไหนอย่างไร พื้นที่ตรงนี้พี่เสมก็พยายามที่จะแบบ ให้เจ้าของนะครับ คือจริงๆแล้วก็อยากจะขุด ในรูปแบบของพี่เสมแต่เพิ่นว่าเจ้าของท่านก็จะมีรูปแบบของท่านเองนะครับ ก็เลย นะครับได้แบบมาแล้วก็ขุดเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ขุดลึกลงมานิดนึงตัวนี้ก็จะเป็นหินละ นี่ครับ นี่ตรงนี้เป็นหินแล้วนะครับ แข็งเลยนะครับ เป็นชั้นหิน นะครับ ตรงไหนที่เป็นหินก็ จะพักไว้เป็นบริเวณตื้นๆครับนี่ เป็นชั้นเป็นเบ้าอะไรต่างๆ เป็นแบบนี้ครับ สุดยอดเลยนะครับ ก็จะเป็นถนน กว้างอยู่ที่ประมาณสัก 5-6 เมตรครับ ถนนในการที่จะเจ้าของบอกว่าจะทำเป็นในเรื่องของ การที่จะเอาไว้ เป็นถนนปั่นจักรยานหรือไม่ก็ วิ่งเล่นในการออกกำลังกายประมาณนี้ในตอนเช้าประมาณนั้นแหละนะครับ พาทุกคนได้มาเดินดูกัน กับพื้นที่ 10 ไร่โดยประมาณครับ กับงานเหมา 100,000 บาท ทั้งมีการตกแต่ง สระเก่าให้อยู่ในรูปที่เรียกว่าเป็นสระที่มันเป็นโคกหนองนา นะครับพาทุกๆคนได้มาติดตามมาดูกันนะครับ แล้วก็ นี่ครับ อีกหนึ่งงานครับของพี่เสมหรือว่าเสี่ยเสมรถขุดเพื่อที่จะใช้ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการที่จะ ว่าจ้างนะครับของทีมนี้ นะครับนี่ครับงานออกมาก็เหมือนกับทุกๆงานแหละนะครับ มีการขุดลอกหน้าดินวางเป็นชั้นเพื่อที่จะ ทำการเกษตรนะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบทำให้การปลูกพืชเนี่ย มันโตเร็วนะครับ เพราะว่าดินหน้าดินก็คือบริเวณดินที่มันมีแร่ธาตุต่างๆ มันก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตสำหรับการปลูกพืชอยู่แล้วครับนี่ครับ นี่เลย อีกมุมหนึ่งครับค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับนี่ครับ เป็นมุมเป็นเว้าเป็นโค้งอะไรต่างๆนะครับ สไตล์ของพี่เสมเลยนะครับ แบบนี้ ส่วนบริเวณที่เป็นถนนครับ ก็จะเป็นดินชั้น2ที่เป็นดินเหนียวนั่นแหละนะครับ ฝั่งด้านนู้นครับ นี่ครับ แล้วก็ จะไปจรดกับสระตรงนั้นครับที่เป็น สระใหญ่นะครับ ที่เป็นสระเดิมนะครับ ท่านก็มีการ ขุดเพิ่มขึ้นมานะครับ มีการตกแต่งสระตรงนั้นเพื่อที่จะให้ มันออกมาแบบลงตัวนะก็ถือว่า สวยงามนะครับ เจ้าของก็พอใจ ตามงานที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่า กับงานที่ท่านได้ว่าจ้างมา ท่านก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบริเวณ สระครับที่เป็นสระที่มีการตกแต่ง จากสระแบบเดิมนะครับ แล้วก็มีการ จัดให้เป็นในรูปแบบของโค้งเว้าชั้นอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบริเวณนี้ก็จะเหลือด้านหน้านิดๆหน่อยๆเท่านั้นครับผม โอเคครับผมอีกหนึ่งงานของพี่เสม หรือว่าเสี่ยเสมรถขุดนะครับ วันนี้มาดูหน้างาน สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ